ตอนที่สิบเจ็ด
ไอ้กระต่ายน้อย เข้ามา
ฮะ อยู่ต่อสู้กันได้แล้ว อันที่จริงหงจิ้นเป็นคนดี แค่พวกเราไม่เหมาะสมกันข้าก็เลยทำได้แค่เลิกคบกับเขา พวกเจ้าไปเถอะ เดี๋ยวข้าจะคุยกับเขาเอง
จะไม่ต้องมายุ่งถอยออกไป
อ้อ
ถังซานเจ้าอ้วน พวกเจ้าทำอะไรกัน
ทำอะไรเหรอ ถามเขาดูสิเจ้าอ้วนนี่กล้ารังแกผู้หญิงเวลากลางวันแสกๆ
เสี่ยวอู ข้าว่าเจ้าเข้าใจผิดแล้ว
ฮะ เออ ข้าใส่เองก็ได้
แม่นางช่วยหัวเจ้า เอ่อ เอ๊ะ
แล้วตกลงนี่มันเรื่องอะไรกันแน่
เจ้าจะพูดเองหรือจะให้ข้าพูดแทน
อย่าพูดเถอะ
อืม
หืม
เจ้ายังจำที่ข้าบอกได้หรือเปล่า ที่เคยบอกว่าโรงเรียนเรามีนักเรียนอยู่ทั้งหมดสามคน
อ๋อ หมายความว่า
เรียนคนที่สาม เขาเป็นคนที่เข้ามายังโรงเรียนนี้เป็นคนสุดท้าย แต่เรื่องเมื่อกี้ข้าจะไม่เห็นด้วยตาของตัวเองแต่ก็พอเดาได้ จริงๆจะโทษเจ้าอ้วนก็ไม่ถูกนะถ้าหากจะโทษก็ต้องโทษวิญญาณยุทธไก่ของเขา
เลวไหลวิญญาณยุทธของเจ้าสิไก่วิญญาณยุทธของข้าคือพญาหงส์ ถึงวิญญาณยุทธบรรพบุรุษข้าจะเป็นไก่ก็เถอะแต่ของข้าน่ะเป็นพญาหงส์ เคยได้ยินไหมล่ะว่าในรังหญ้ามีพญาหงส์ทองคำ
<laughs> พญาหงส์ได้ พญาหงส์ก็พญาหงส์ <laughs> ถังซาน วิญญาณยุทธของเจ้าอ้วนแปลกประหลาดผอ.บอกว่าวิญญาณยุทธของเขาเป็นแบบแปรผัน
วิญญาณยุทธแปรผัน เป็นความแปรผันระหว่างวิญญาณยุทธอะไรอย่างนั้นน่ะเหรอ
ข้าไม่รู้ อย่าว่าแต่ข้าเลยเจ้าอ้วนเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่หมู่บ้านของเขาเนี่ยวิญญาณยุทธของทุกคนล้วนเป็นสัตว์ปีกที่ไม่มีพลังในการโจมตี แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเขามาถึงนี่วิญญาณยุทธก็เกิดแปรผัน มีความสามารถในการใช้ไฟขึ้นมาเอง พลังไฟของเจ้าอ้วนประหลาดมากไม่เพียงมีความร้อนสูงแต่ยังติดไฟได้อย่างทรงพลังมากดับได้ยากด้วยผอ.บอกว่าหลังจากวิญญาณยุทธของเขาแปรผันอาจจะแปรผันเป็นพญาหงส์ได้จริงๆแต่ว่า วิญญาณยุทธของเขามีข้อบกพร่องข้อใหญ่อยู่อย่างหนึ่ง
ข้อบกพร่องอะไร
คือวิญญาณยุทธของเขาชอบอาละวาด เมื่อมันอาละวาดก็จะทำลายทุกอย่างรอบๆตัว หากไม่ทันระวัง อาจจะเผาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวได้
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่แม่นางคนนั้นต้องการจะเลิกกับเขา
เจ้าไม่เข้าใจหรอก
ก็เพราะว่าเจ้าอ้วนนี่โดนทิ้งมาหลายรอบแล้วยังไงล่ะครั้งนี้ก็เหมือนกันแม่นางคนนี้คงรับไม่ได้ไงเจ้าหมอนี่มันเลยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอย่างที่มันเองก็พูดยากเหมือนกันนะ <laughs> อืมแม่นางคนนั้นเขาเลยรับหมอนี่ไม่ได้ไง
เลวไหลเวลาที่ข้าอาละวาดก็สงบลงได้ด้วยการกินไปทำอะไรให้มันวุ่นวายที่ไหนกันเล่า
ใช่ใช่ กินเพื่อสงบสติก็เลยมีชื่อเรียกว่าพ่อไก่เพลิงอสูรยังไงล่ะ
พญาหงส์เพลิงอสูรไว้
เออ
คนแบบนี้ก็มีด้วย
ข้าจะไปเหมือนเจ้ากับเสี่ยวอ้าวได้ยังไงเกิดมาก็หน้าตาหล่อเหลา ข้ารู้นะว่าวันหนึ่งจะต้องวิ่งถึงสามที่ทำหน้าผู้หญิงคนละคนกัน
นี่เจ้าอ้วน จะกินอะไรก็ได้ แต่อย่าพูดได้ไหม
เจ้าไม่เห็นเคยอายก็ดูภูมิใจมาตลอดไม่ใช่เหรอทำไมวันนี้กินยาผิดเหรอ
อย่าไร้สาระถ้าทำข้าเสียชื่ออีกอย่าว่าข้าไม่เกรงใจ
การฝึกซ้อมครั้งต่อไปทำยังไง
ทำยังไงได้เล่าโมโหก็กินนั่นละ
เสี่ยวซานข้าหิวแล้ว
มาสิ ข้าจะพาไปกินข้าวเอง
โอ้ยโอ้ย
เก็บอาการหน่อยอย่าปล่อยเพลิงอสูรของเจ้านะ
เฮ้ยจะทำไม เจ้าจะลงมือเหรออย่างนี้นะลูกพี่ใต้ต่อให้เจ้าเป็นลูกพี่เจ้าก็ต้องเหลือน้ำแกงไว้ให้พี่น้องกินบ้าง โอ้ย
เจ้าเสี่ยวอ้าวเอาอีกแล้วมันจะนอนขี้เกียจ ขอแนะนำให้พวกเจ้าได้รู้จัก เจ้าอ้วนคนนี้เป็นนักเรียนอีกคนหนึ่งของโรงเรียนเรา ชื่อมาหงจิ้น
เขาจีกอมากเลยเหรอ
วิญญาณยุทธไก่ เออพญาหงส์
ระวังเอาไว้นะ เอ๊ะนั่นมันลุงไส้กรอกยักษ์ไม่ใช่เหรอ
นี่
เฮ้ยคุณลุงไส้กรอกยักษ์
นี่เรียกซะเสียเลย นี่เฮ้ยลูกพี่ใต้ไงเจ้าอ้วนอรุณสวัสดิ์นะ
อืม ตื่นสายอีกแล้วเหรอ
อืมอ๋อหล่อมะอ๋อ
อรุณสวัสดิ์คุณลุงไส้กรอกยักษ์
นี่นี่น้องสาวโปรดเรียกเขาว่าพ่อค้าไส้กรอกผูกขาดเอ้าซื้อขาด
หล่อจะไม่มี
แล้วหนวดของเจ้าล่ะ
ปิ๊งปิ๊ง ฮ่า ก็มีสาวๆสวยๆเข้ามาใหม่ ไม่ทำตัวให้ดูดีหน่อยจะมีคนสนใจได้ยังไง
เฮ้ยไม่ไหว
แต่ละคน
ท่านผอ.มาแล้ว
ฮะ
ฮะ
เอ๊ะ
ฮะเสี่ยวซานนี่ลุงพ่อค้าหน้าเลือดคนนั้นไม่ใช่เหรอ
ลุงหน้าเลือดอะไรกันเล่า นี่คือผอ.โรงเรียนของเรา ผู้ก่อตั้งโรงเรียนสื่อไหลเคอร์น่ะนกฮูกสี่ตาฟู่หลันเต๋อมหาปราชญ์วิญญาณระดับเจ็ดสิบแปดคนผู้นี้โหดกว่าอาจารย์เจ้ามากทีเดียวเขายังมีสัตว์วิญญาณที่บินได้อีกด้วยนะถือว่าหาได้ยากในบรรดาวิญญาจารย์ศึก
ที่ว่ารับแค่สัตว์ประหลาดไม่รับคนธรรมดา ก็คงมาจากปากของเขานี่เอง
เฮ้ยคอยยังชั่วแค่ระดับเจ็ดสิบแปด เออคุณลุงไส้กรอกยักษ์โรงเรียนของเรามีวิญญาจารย์ระดับวิญญาณพรหมยุทธ์หรือเปล่า
เรียกเขาว่าพ่อค้าไส้กรอกผูกขาด เอาสิขา อ๋อวิญญาณพรหมยุทธ์อะไรน่ะคิดว่าพรหมยุทธ์เหมือนคนขายผักที่มีทุกที่เหรอทั่วทั้งแผ่นดินผู้แข็งแกร่งระดับวิญญาณพรหมยุทธ์ขึ้นไปมีอยู่ไม่เกินหนึ่งร้อยคนล้วนถูกเลี้ยงดูปูเสือจากแผ่นดินและราชวงศ์ส่วนราชธินานามพรหมยุทธ์สองจักรวรรดิรวมกันแล้วน่าจะประมาณสิบคนเจอกันได้ง่ายๆซะที่ไหนอะ
เฮ้ยอย่างนั้นเหรอ
เสี่ยวอู่เจ้าเป็นอะไร
ซื้อของกับพวกขูดเลือดขูดเนื้อแบบนี้ฉันดูถูกสติปัญญาซะจริงๆ
ถ้าเป็นเพราะว่าเงินไม่พอซื้อแล้วก็จะจ่ายค่ามาสองร้อยเหรียญพูดทองก่อนก็ได้ที่เหลือก็ค่อยๆทยอยให้คิดดอกเบี้ยแค่ร้อยละสิบ
หน้าเลือดทำไมไม่ไปตายซะเออไม่มีอะไรเสี่ยวซานเจ้าว่าพ่อค้าหน้าเลือดคนนี้ยังจำพวกเราได้หรือเปล่า
เพิ่งผ่านไปแค่สองวัน น่าจะยังไม่ลืมหรอก แต่ว่าในเมื่อไปถึงผอ.ไม่ควรถือสาเราที่ไปล่วงเกินถึงจะถูก
ข้าพเจ้าคิดผิดแล้วท่านผอ.ฟู่หลันเต๋อของเราเขาขึ้นชื่อว่าเป็นจอมอาฆาตแน่นอนข้อดีของเขาคือเป็นคนที่รักพวกพ้อง อุ้ย วาย อืม สวยแล้วเหมือนผอ.จะได้ยินที่ข้าพูดไปคราวนี้สวยแน่ๆ
ปีนี้ไม่เลวเลย ได้มีสัตว์ประหลาดเพิ่มขึ้นมาอีกสี่ ข้าผอ.แห่งโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ฟู่หลันเต๋อเป็นตัวแทนต้อนรับพวกเจ้าที่มาถึงนี่ เดี๋ยวพวกเจ้าจ่ายมาคนละหนึ่งร้อยเหรียญพูดทองให้กับอาจารย์ลีฝ่ายการเงินของโรงเรียน วิญญาจารย์สายช่วยเหลือเมื่อไม่มีคนคอยป้องกันในสนามรบยิ่งอันตรายดังนั้น การหลบหนีเป็นสิ่งที่เจ้าจำเป็นต้องมี เอาซื้อคา นิ่งหลงหลง วิ่งยี่สิบรอบ
เหรอ
เริ่มวิ่งเดี๋ยวนี้เลย
โอ้
ถึงมื้อเที่ยงยังวิ่งไม่ครบไม่ต้องกินข้าว
อุ้ย
ค่ะ
เอาซื้อขานำ
ครับ โอ้ไปเถอะเฮ้ย
ผู้ไป
ครับผอ
กลับไปบอกกฎระเบียบโรงเรียนให้กับรุ่นน้องที่เพิ่งมาใหม่ด้วย
ได้ครับผอ
ในวันนี้คาบเรียนแรกจะเริ่มขึ้นตอนฟ้ามืด เจ้า ตามข้ามาคนเดียว อาจารย์ใหญ่เป็นยังไงบ้าง
สบายดีครับ
เป็นศิษย์ของเขาสินะ มิน่า
อาจารย์ฝากสิ่งนี้มาให้ท่าน
หืม <laughs> เจ้าตะแกบ้านี่นะ พิสูจน์เหรอ ยังจะต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว เจ้าเป็นเครื่องพิสูจน์ของเขาอยู่แล้ว อย่าได้ทำให้เขาต้องผิดหวังล่ะ
เรียนท่านประมุขโรงเรียนสื่อไหลเคอร์รับคุณหนูเข้าเรียนแล้ว
สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
โรงเรียนสื่อไหลเคอร์มีผู้ทรงพลังระดับจักรพรรดิวิญญาณมหาปราชญ์วิญญาณอย่างน้อยหนึ่งท่านข้าไม่สามารถเข้าไปสืบหาได้แต่ว่าจดหมายที่ท่านให้นำส่งข้าได้ฝากอาจารย์ของพวกเขาช่วยส่งต่อให้ผอ.แล้ว
ดีเข้าใจแล้ว
เฟิงจื้อ เจ้าปล่อยให้หลงหลงอยู่ข้างนอกคนเดียวอย่างสบายใจงั้น
อ๋อ ท่านลุงเจี้ยน
โรงเรียน สื่อไหลเคอร์อะไรนั่นสั่งสอนได้ดีกว่าเราอย่างนั้นเหรอ โอ้ย เฮ้ย เย้ย ไส้กรอกยักษ์ไร้เทียมทาน เฮ้ย นี่ กินสักชิ้นสิไม่กินคงวิ่งไม่ถึงยี่สิบรอบ ไม่เป็นไรนะกินสักชิ้นเถอะ นะ เย้ยโอ้ยเออ
ไส้กรอกไร้เทียมทานบ้านเจ้านะสิ
ฮะ
กินไปเองเถอะ
โอ้ย เออ ฮะ
เฮ้ย
โอ้โหเฮ้ย
ท่านลุงเจี้ยนวางใจเถอะผอ.ของสื่อไหลเคอร์ในอดีตเป็นผู้ต่อสู้หลักแห่งสามเหลี่ยมทองคำเหล็กหลงหลงไม่เป็นอันตรายหรอกครับ
ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้ ข้าจะไปรับหลงหลงกลับมาเอง นางอยู่ข้างนอกข้ารู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลย
ท่านลุงเจี้ยน ท่านกับท่านลุงหลง ประคบประหงมนางเกินไปทำให้ตอนนี้ไม่มีทางสั่งสอนนางได้ ให้นางได้เรียนรู้จากโลกภายนอกบางทีอาจจะดีขึ้น
ใครว่าเราประคบประหงมหลงหลงล่ะ ข้าจะเจรจากับนางดีๆ
ท่านลุงเจี้ยน ไม่ว่ายังไงขอให้ท่านฟังข้าสักครั้ง ปล่อยให้แม่มดน้อยของเราออกไปฝึกฝนตัวเอง จะตามใจนางต่อไปไม่ได้อีกแล้ว
อืม ถ้าหลงหลงบาดเจ็บเจ้าต้องรับผิดชอบ